สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเทรดเดอร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับเราเช่นเคยในช่องเทรดง่ายๆ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาเราขอคนละไลค์และคนละ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุน คลิปนี้เป็นเพียงการแชร์ประสบการณ์ของเรา ไม่ได้ชวนลงทุนแต่อย่างใด
โอเคค่ะนะคะวันนี้เนาะวันนี้เราจะพามา ดูจุดเข้าออเดอร์ของเทคนิคจีบคว่ำจีบหงายนะคะวันนี้ขอลงเป็นเงิน demo นะคะเพราะว่าอาจจะ บางออเดอร์อาจจะลงให้ได้ชมกันเพราะว่าอาจจะมีจุดที่ต้องระวังนะวันนี้เอามาเตือนกัน สำหรับสมาชิกของเราเนาะ ก็มีบางจุดนะคะที่ที่เสี่ยงนะเดี๋ยวเราวันนี้เราจะเอาจุดเสี่ยงมามาเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะวันนี้ขอลงเป็นเงิน demo นะคะเพราะว่าอาจจะมีบางจุดที่จะเข้าให้ดูให้ดูแต่ว่าก็คือเราไม่ได้ใช้เงินจริงนะคะ อาจจะเข้าแล้วแพ้ให้ได้ดูว่าทำไมถึงแพ้ออเดอร์นั้นๆนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราลองหาออเดอร์กันเลยนะ วันนี้อาจจะเข้าออเดอร์ให้ได้ดูทั้งไม้ ชนะและก็ไม้แพ้นะคะ อ่ะมาดูจุดนี้ กราฟนี้ได้นะเพิ่งตัดลงมาพักตัว สองสามแท่งเล็กๆนะคะ อ่ะ confirm แท่งนี้เสี่ยงนะแต่อ่ะวิธีการเข้าคือ ย่อวิ่งวิ่งขึ้นไปเป็นเขียวแล้วกดซื้อลงนะคะเวลานี้คือเราจะได้เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะราคาที่ดีอ่ะแนวบริเวณนี้นะคะเรามองว่าเขาจะวิ่งลงมาหาแนวนี้นะคะแต่จุดนี้เสี่ยงตรงไหนอ่ะมาดูจุดเสี่ยงกันนะคะมีไส้ยาวนะ อ่ะก็แค่ลุ้นนะคะว่าออเดอร์นี้จะสามารถปิดเป็นแท่งแดงให้เราได้ไหมนะคะจุดนี้เสี่ยงตรงไหนตรงที่ confirm มีไส้ยาวนะคะจุดนี้ค่อนข้างเสี่ยงอันนี้เข้าให้ได้ชมเรามาลุ้นกันว่าสามารถชนะได้ไหมออเดอร์นี้นะคะโอกาสชนะ ก็ ห้าสิบ ห้าสิบ เช่นกันนะอันนี้จุดเสี่ยงของเขาคือไส้เขาจะยาวเขามีโอกาสที่จะลงยาวๆเลยค่ะแต่ก็มีโอกาสที่จะขึ้นเช่นกันนะคะเพราะอะไรเขาทิ้งไส้ยาวค่ะมีแรงซื้อเยอะนะคะช่วงที่เขาทิ้งปลายไส้ลุ้นค่ะ อ่าโอเคไม้นี้ก็สามารถเอาชนะตามเงื่อนไขนะแต่ จุดเสี่ยงของเขาคือ confirm ไส้ยาวนะอันนี้ต้องระวังกันด้วยนะคะ confirm ของเราต้องเป็นยังไงคะ สมบูรณ์เนาะแท่งถัดไปจะได้มีโอกาสที่จะสมบูรณ์หรือไปต่อได้ ได้ดีนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูออเดอร์ที่สองนะเดี๋ยวหาออเดอร์ให้ได้ชมกันเนาะ ออเดอร์แรกเสี่ยงนะ แต่ก็สามารถเอาชนะได้ เดี๋ยวมาดูออเดอร์ที่สองกันนะคะ จะพยายามหาทั้งจุดที่สวยแล้วก็จุดที่เข้าแล้วเสี่ยง เดี๋ยวจะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของอจุดที่ต้องระวังนะคะ ลองเอาไป สังเกตดูกันได้นะคะสำหรับสมาชิกเทรดง่ายๆของเรานะ แท่ง con สำคัญนะ แท่ง confirm ต้องสมบูรณ์ ห้ามสั้นห้ามยาวเกินไป ยาวเกินไปมีโอกาสย่อ สั้นเกินไปก็ อาจจะเป็นแท่งอ่อนแรง แท่งถัดไปที่เราจะเข้าออเดอร์อาจจะไม่มีแรงไปต่อก็ได้นะคะ ฉะนั้นแล้ว เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายของเรานะคะ ควรที่จะ คัด แท่ง confirm ที่ สมบูรณ์นะคะ แท่งต่อไปเขาก็จะมีโอกาสไปต่อได้อย่างสมบูรณ์เช่นกันนะ เงื่อนไขชัดเจนนะคะ แท่งสมบูรณ์บวกกับ อี เอ็ม เอ สองเส้นตัดกัน เกิดตรงไหนเกิดบนเส้นกลาง เค ซี และใต้เส้นกลาง เค ซี เท่านั้นนะคะ แมค ดี สองข้างต้องตัดไปในทิศทางเดียวกัน เนาะมองซ้ายมือต้องไม่มีแนวรับหรือแนวต้านขวางทางที่จะให้ กราฟวิ่งไปต่อนะคะเงื่อนไขของเราเท่านั้นเองนะเข้าตามเงื่อนไขโอกาสชนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นแน่นอนนะคะ ไม่มีเทคนิคไหน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนก็ ขอขอดูจุดนี้ก่อนนะ ออเดอร์นี้ ติดติดอ่ะโอเคเขาวิ่งทะลุ grid ไปแล้วค่ะนะคะถ้าย่อได้ราคาดีเราจะซื้อขึ้นอ่ะโอเคไหลตามเทรนไปนะคะจุดนี้อ่าจุดนี้มีโอกาสที่จะ อ่าชนะได้นะคะเพราะอะไรเขาวิ่งทะลุ grid ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เขามีโอกาสวิ่งไปหาตรง แนวต้านตรงแดงๆอย่างน้อยก็มีช่องว่างให้เขาสามารถวิ่งไปต่อได้นะจุดนี้นะ แต่ถ้าจุดนี้นะคะบางคนยังไม่มั่นใจในการเข้าที่ว่าเอ้ยมันวิ่งทะลุแนวหรือยังนะคะก็อาจจะต้องเลี่ยงณออเดอร์นี้นะคะแต่ส่วนตัวนะคะ เคยบอกสมาชิกในในห้องแล้วนะ ว่าถ้าวิ่ง ถ้าเขาสามารถที่จะวิ่งทะลุ grid หรืออ วิ่งทะลุแนวไปได้เขาก็มีโอกาสไปต่อได้นะคะ ออเดอร์นี้ชนะ ตามเงื่อนไขเลย follow trend นะคะเขาก็ แนวบริเวณนี้เขาก็วิ่งไปหาแนวได้เนาะออเดอร์นี้ก็สามารถเอาชนะได้นะคะคืออวิ่งทะลุแนวเราก็มีโอกาสที่กราฟมีโอกาสที่จะไปต่อได้แล้วก็รอให้เขา ย่อชนแนวอีกรอบแล้วไปต่อแต่เมื่อกี้ ออเดอร์ของเรายังไม่ปิดเหนือแนวใช่ไหมคะเราก็ รอให้เขาวิ่งทะลุแนวไปก่อน แล้วย่อลงมาอีกรอบหนึ่งค่อยกดเข้า อันนั้นเป็นวิธีเป็น trick ดีๆที่สามารถลองเอาไปปรับใช้ดูได้นะคะ โอเค ไม้ที่สองชนะนะคะ เดี๋ยวเราจะลองหาออเดอร์ที่แบบว่าอาจจะเข้าเงื่อนไขนะคะ แต่มีจุดเสี่ยงให้ได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวลองหาก่อนเนาะ ปกตินะคะ ทำ ทำคลิปส่วนใหญ่จะลง จะลงเงิน จะ อ่า จะออกออเดอร์จริงนะคะ ออกออเดอร์ด้วยเงิน เงินจริงนะคะ แต่วันนี้ออก อ่า แบบ demo ไปก่อนนะคะ เพราะว่าจะเข้าจุดที่มันค่อนข้างเสี่ยงให้ได้ชมกันเนาะ โอเค เดี๋ยวลองหาออเดอร์กันเดี๋ยวนี้จะลองเข้าให้ได้ชมกันสักสอง ตอนนี้สองละ สักห้าไม้แล้วกันนะคะ สักห้าออเดอร์นะคะ จะได้ออเดอร์แพ้บ้างแล้วก็ชนะบ้างนะคะ เพราะว่าวันนี้เราตั้งใจที่จะลงออเดอร์ที่แบบ เอ่อ มีจุดเสี่ยงตรงไหนบ้าง อยากจะแนะนำจุดเสี่ยงของเทคนิคนี้ให้ได้ดูกัน บางคนนะคะ เข้าตามเงื่อนไขทุกอย่างแล้วทำไมถึงแพ้ อ่ะ โอเค คุณอาจจะลืมมองแนวรับหรือแนวต้านหรือ อ่า เงื่อนไขสวนทางแค่หนึ่งข้อโอกาสแพ้มันก็มีเช่นกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราลองหาจุดแพ้ให้ได้ดูกันเห็นๆเลยนะคะ ว่าจุดนี้มีโอกาสแพ้ อ่ะ ดู ดูกราฟนี้นะคะ อ่า โอเค ออเดอร์นี้นะ มีโอกาสแพ้ อ่ะ เงื่อนไขสวนทางกันนะคะ จุดนี้เราเดี๋ยวเราจะลองเข้ากราฟนี้ให้ได้ดูนะ อ่ะ อี เอ็ม เอ สองเส้นตัดอยู่ข้างล่างเส้นกลาง เค ซี นะคะ เดี๋ยวเรารอให้เขาย่อได้ราคาดีเหมือนเดิมนะ ย่อขึ้นไป อ่ะ วิ่งขึ้นไป อ่ะ โอเค กด ออเดอร์นี้เสี่ยงเพราะอะไร แท่ง confirm ถือว่าสมบูรณ์นะคะ แต่แนว grid ตรงนี้ทะลุ grid แล้วค่ะ แต่ อี เอ็ม เอ กับเส้นกลางนะคะ เขาพาดตรง ตรง ปลายปลายแท่งควรพาดตรงท้ายแท่ง อันนี้เน้นย้ำ เงื่อนไขก็สวนทางกันนะคะ เงื่อนไข แมค ดี สามห้าร้อย ตัดขึ้นนะนะคะ อันนี้คือสวนทางกันเขามีโอกาสที่จะทำ sideway ค่ะ จุดนี้นะ อ่า โอเค เห็นไหมคะ อ่า อี เอ็ม เอ นะคะ ควรที่จะพาดตรงท้ายแท่งนะ ไม่ใช่ปลายแท่ง เขาจะมีแรง ถ้าท้ายแท่งเขาจะมีแรงลงสูง แต่อันนี้คือเห็นไหมคะ เขาเหมือนจะเป็นพาดวิ่งแท่งเทียนวิ่งบนเส้นยึกยักยึกยัก อ่า เงื่อนไขสวนทางนะคะ อันนี้ก็มีโอกาสเสี่ยงเนาะ อ่ะ โอเคค่ะ จุดนี้ความเสี่ยงเห็นแล้วนะ อี เอ็ม เอ กับเส้นกลางควรพาดท้ายแท่ง ไม่ควรพาดปลายแท่งของ confirm นะคะ อันนี้ sideway ไปละเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวลองหาออเดอร์ที่ต่อไปกันเลยแล้วกัน สอง สาม อ่ะ ออเดอร์ที่สี่นะคะ เอ่อ ปกติหาแต่ออเดอร์ที่ควรจะชนะเนาะ วันนี้จะหาออเดอร์ที่แบบหาจุดเสี่ยง ให้ได้ชมกันนะ อ่ะโอเค กราฟนี้น่าจะเป็นตัวอย่างได้ดีนะ เดี๋ยวขอเข้าออเดอร์ก่อนแล้วกันนะคะ รอย่อกดขึ้น อ่ะโอเค จุดนี้เสี่ยงเพราะอะไรหนึ่งกราฟไม่สวย กราฟไม่มี มีเอ่อ <clears throat> แท่งเทียนที่ volume ไม่สวยนะคะ ยึกยักยึกยักแดง แล้วก็เขียวสองแดงหนึ่งอ่า จริงๆเป็นเทรนขาขึ้นนะคะ ขาขึ้นแต่ขึ้นแบบ sideway สลับสีนะคะอ่ะตรงนี้แนวต้านอ่ะเดี๋ยวลองตีแนวต้าน trend line ให้ได้ดูกันอ่าแนวรับบ้างนะคะ แนวรับตรงนี้อ่ะลากขึ้นไปค่ะ ตียังไงก็ได้นะคะ ไม่ผิดอ่ะจุดนี้เสี่ยงแน่นอนนะ เพราะอะไร อืม นี่ค่ะ แนวกรีดตรงนี้ ติดกรีดตรงนี้ค่ะ นะ มี มีแนวนะคะ แต่กดเข้าออเดอร์ให้ได้ดู เพราะว่าอยากให้รู้ว่า อ่ะ ตรงนี้คือชนแนวแล้ว โดนทุบลงมานะ อ่ะ เห็นแนวกันไหมคะ ตรงนี้นะคะ เป็นแนวเส้นกริดเนาะ จริงๆเงื่อนไขเข้าหมดเลยนะคะ แต่ทำไมไม้นี้ถึงแพ้เพราะมีแนวต้านขวางอยู่นะคะ อ่ะ เห็นไหมคะ เงื่อนไขเข้าหมดเลยนะ confirm ก็ได้นะคะ ทุกอย่างเงื่อนไขแต่มีแนว โอเค เดี๋ยวลองหาออเดอร์เสี่ยงสักหนึ่งออเดอร์ให้ได้ดูเนาะ อันนี้ก็แพ้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวลองหาออเดอร์ที่มันเสี่ยง เสี่ยงอีกสักหนึ่งออเดอร์ให้ได้ชมกันนะคะ ตอนนี้เราเข้าไปที่สี่ไม้ละ เดี๋ยวรออีกหนึ่งอ่า จุดนี้ได้ไหมอ่า โอเค อันนี้เข้าตามเงื่อนไขนะคะ confirm แท่งนี้นะ เดี๋ยวและแท่งถัดไปเดี๋ยวเราจะกดซื้อลง อันนี้ทะลุแนวละอ่ะ เดี๋ยวเราจะซื้อลงนะคะ รอให้ได้ราคาดี อ่า โอเค นี่ลักษณะ ลักษณะนี้คือกดได้กลางแท่งนะคะ อันนี้นะ ถ้าในกรณีเราเข้าออเดอร์แล้วได้กดได้ประมาณ คือราคาที่เรา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ราคาที่เราจะเข้าคือต้องได้ราคาจุดเปิดหรือไม่ก็จุดที่เป็นราคาย่อถึงจะดีนะคะ โอกาสที่จะชนะสูง แต่ถ้าเขาวิ่งไปไม่ย่อ โอ้โห รีบเข้าเหมือนเมื่อกี้นะคะ กดปั้งเข้าไป โอกาสชนะน้อยมากนะคะ แต่อันนี้โชคดีคือเงื่อนไขเขาครบไงคะ เขาปรับเป็นเทรนขาลงแล้วจุดนี้นะคะ อันนี้เงื่อนไขครบ มันก็เลยมีโอกาสที่จะชนะแต่นะคะ ถ้ากดได้ราคาประมาณนี้นะคะ ให้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือคุณแพ้แน่นอนนะคะ ฉะนั้นแล้วราคาที่ได้นะคะ ควรเป็นราคาจุดเปิดเนาะ อ่า โอเค อันนี้ชนะชนะแบบฟลุกๆนะคะ เพราะว่าเขามีโอกาสที่จะไปต่อได้ แต่ ถ้าได้ราคาประมาณนี้นะคะ แพ้แน่นอนเนาะ โอเค วันนี้นะคะ เราได้เข้าออเดอร์ทั้งไม้ แพ้และก็ไม้ชนะจุดเสี่ยงเราก็แนะนำกันไปเยอะพอสมควรนะคะ วันนี้เนาะ ก็อยากให้เห็นทั้งจุดที่แพ้จุดที่ชนะ อันนี้เป็นเงิน demo นะคะ เราก็ test ของเราด้วยเช่นกันนะ ก็จะมีไม้เขียว เยอะหน่อยนะคะอ่า demo เนาะก็จะเยอะ แต่เงินจริงก็เยอะเช่นกันนะคะ วันนี้อาจจะมีไม้แดงคั่นให้ได้เห็นสองไม้ จริงๆ ไม้สุดท้ายควรที่จะแดงให้เห็นนะคะ แต่ว่าไม่แดงนะคะ ก็ ตอนนี้นะคะอันวันนี้เราลง demo ให้ได้ชมไม่ต้องห่วงนะ เงิน demo ไม้แดงไม่เป็นไรไม่เครียดนะคะ ก็อยากให้เห็นจุดเสี่ยงนะคะควรเอาไปปรับใช้เลยนะคะ ทุกคนเลยนะในสมาชิกเทรดง่ายๆของเรานะคะ ลองเอาไปปรับจุดเสี่ยง จุดไหนที่มันเสี่ยงเราคัดออกให้หมดค่ะนะคะจุดไหนที่มันมั่นใจเราก็เอามาปรับใช้ในการเข้าเทรดทำกำไรของเราเนาะโอเค จุดเสี่ยงก็รู้แล้วนะคะ จุดดีก็รู้แล้วก็ ขอให้ทุกท่านนะคะ สมาชิกเทรดง่ายๆของเราและก็ ผู้ชมใหม่ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก็ลองลองปรับใช้ดูได้เนาะโอเคค่ะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะ ประสบความสำเร็จในด้านการเทรดทุกท่านเลย ขอให้อยู่รอดในตลาดได้ในระยะยาวค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ใครที่อยากเริ่มเรียนรู้สามารถสมัครตามลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ เขามีเงิน demo ให้เราได้ทดลองใช้ได้ฟรีค่ะ ฝากประชาสัมพันธ์ในส่วนของเทคนิคนะคะ เทคนิคจีบคว่ำจีบหงายเราทำเป็นอีบุ๊กออกมาจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ และเปิดคอร์สให้ได้เรียนตัวต่อตัวกันแล้วนะคะ หากท่านใดที่จะเรียนรู้เทคนิคนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญเรามีกลุ่มไลน์ให้เรียนรู้ได้ตลอดชีพเลยค่ะ หรือถ้าใครที่อยากจะเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเทรดนะคะ สามารถกดติดตามเพจ Facebook ของเราได้นะคะ และมีกลุ่ม Facebook ด้วยนะ พิมพ์เข้าไปได้เลยค่ะว่าเทรดง่ายๆ สามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะ ค้นหาได้เลย ในนั้นนะคะ เราก็จะอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับการเทรดให้เรื่อยๆเลยนะคะ ลองเข้าไปติดตามกันได้เนาะ ความสำเร็จเกิดจากการเรียนรู้จากความผิดพลาด การที่จะเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพนั้นต้องใช้ทักษะและประสบการณ์ ต้องผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่องหลายปีนะคะ สิ่งเหล่านั้นนะคะ จะหล่อหลอมให้เรานั้นตัดสินใจได้เฉียบคมมากยิ่งขึ้น พลาดน้อยลงมากยิ่งขึ้น เปรียบเสมือนมีดได้เลยค่ะ ยิ่งเวลาผ่านไป ลับมีดไปเรื่อยๆ มีดมันก็จะยิ่งคมมากขึ้นค่ะ สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือวินัย อันนี้ขาดไม่ได้เลยค่ะ เราต้องมีวินัยในการฝึกฝน มีวินัยทุ่มเทให้กับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และหาวิธีการเทรดที่เหมาะกับเรา ทำวินัยให้เกิดเป็นนิสัยจะช่วยพัฒนาเราได้มากขึ้นค่ะ สุดท้ายเราคงต้องลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุข โชคดีตลอดไป เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ